สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเช่นเดิมนะครับ ที่พวกเราได้เสพข่าวเสพอะไรดีๆหลายๆอย่างนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาขอพูดหน่อยนะครับ ทุกคนจำวันแรกที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไหม น้องอุ๋งอิ๋งมีดีอะไร ทำไมใครๆก็รัก โดยเฉพาะผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ที่เป็น เอฟ ซี ที่มีอายุในระดับที่เป็นผู้ใหญ่ ต่างก็รัก ต่างก็เอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนลูกคนหนึ่งนะครับ คุณครูนภาพรก็เหมือนกันนะครับ คุณครูนภาพรเคยพูดในคลิปหลายๆคลิปที่ผมลงไปนะครับ บอกว่าคุณครูรักอุ๋งอิ๋งเหมือนลูกคนหนึ่ง เพราะเขามีความน่ารักมีความรับผิดชอบ เป็นเด็กใฝ่รู้ใฝ่เรียน คุณครูเลยเอ็นดูที่อยากจะเอาเขามาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม ในครั้งครั้งตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งนั้นอยู่เพียงแค่ชั้นประถมศึกษา เพราะตอนนั้นนะครับเราก็ไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดปัญหาอะไร คุณครูจึงเห็นอยากที่จะเอาน้องมาเลี้ยง ถ้าผมจับใจความได้นะครับ คือคุณครูนะครับ ขอคุณพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คุณพ่อแท้ๆ คุณพ่ออนุญาตให้คุณครูนะครับนำอุ๋งอิ๋งมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม เพื่อที่จะเรียนต่อในระดับ เอ่อ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็น ปวช นะครับ น้องจะจบป หก แล้วนะครับ ให้ไปโรงเรียนโรงเรียนเทคนิค ใกล้ๆบ้านของคุณครู และคุณครูก็จะเป็นคนส่งเสียเรื่องการเรียนทุกๆอย่างนะครับ ดูแลทุกๆอย่างด้วยความรักและความเอ็นดูนะครับ แต่ติดปัญหาที่ว่าคุณปู่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ไม่อนุญาตนะครับ เพราะว่ายัง ยังรักหลานคนนี้นะครับ ด้วยความเป็น เป็นปู่กับหลานเนาะ คุณปู่ก็ เออ นะ มันก็คิดอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่คิดในใจว่าปู่เนี่ยก็ เออ เลี้ยงหลานได้ ก็เลยเอาหลานไปเลี้ยงนะครับ หลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้นะครับ ด้วยความรักความเป็นห่วงคุณครูนะครับ ก็ ก็ติดตามข่าวตลอด ตลอดนะครับ ว่าน้องอิ๋งเป็นอย่างไรนะครับ เออถ้าน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้มาอยู่กับบอสโจหรือว่าอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงผมเชื่อนะครับว่า คุณครูก็ ไม่ได้ รู้ว่าอุ๋งอิ๋งไปอยู่ที่ไหน ทำอะไรอยู่ แต่ด้วยที่ว่าเธอออกจากคุณครูไปจบผมผมถ้าผมเดาไม่ผิดนะจบป หก ไปนะครับเธอก็ไปเรียนต่อในระดับมัธยม ประมาณสัก สามถึงสี่ ปีนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในโลกโซเชียลที่ใครๆก็รู้จักว่าน้องอุ๋งอิ๋งคือนักร้องหมอลำดาวรุ่งคนใหม่ที่กำลังมาแรงในตอนนั้นคุณครูเลยทราบข่าว คุณครูพูดพูดมาคำหนึ่งนะครับ คุณครูดีใจนะ ที่ได้มาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คุณครูดีใจนะ ที่ได้มาอยู่กับบอสโจ เพราะเส้นทางของน้องที่ใฝ่ฝันก็คือการเป็นเจ้าของวงดนตรี ไม่ใช่วงหมอลำนะตอนนั้น วงดนตรี นะครับ เพราะอะไรเพราะมันเป็นการต่อเติมความฝันของน้อง ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตที่น้องได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้คุณครูพูดว่าน้องเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน สิ่งตรงนี้ก็คือทำให้น้อง ได้ร่วมเดินทางกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก้าวแรกผมขอพูดก้าวแรกของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่มาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ หอบเสื้อผ้า มาอยู่กับแม่ติ๋มและขึ้นรถบัส เดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตที่กทม คือวันแรกของน้องวันที่สิบเก้า มกราคม สิบเก้า มกราคม ผ่านมาตอนนี้นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม นะครับเดี๋ยวผมขอดูเวลาก่อนนะเผื่อผมพูดผิดใช่วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมผ่านมาแล้วสี่ เดือน กว่าๆนะครับ ก้าวแรกที่น้องเข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อแม่ครูทุกๆคนต่างเอ็นดู น้องอุ๋งอิ๋งมาก เพราะอะไรครับวันที่น้องออดิชั่นวันแรกหลังห้านผมจำวันไม่ได้นะครับ ผมจำวันไม่ได้ วันนั้นน้องได้โชว์ความสามารถ หน้าเวทีแต่หลังเวทีเกิดอะไรขึ้นครับทุกคนตกใจเป็นเสียงเดียวกันว่านี่ คือเสียงของใคร แสงตะเวนจ้า บางคนอาจจะเห็นด้านหน้าเวทีนะครับ พ่อแม่ครูทีมงานแดนเซอร์ครูทุกคนที่อยู่หลังเวทีอาจจะเคยเห็นหน้าน้อง บนเวทีวันแรก แต่เมื่อน้องได้ก้าวเดินทางมาอยู่ที่วงสาวน้อยมาอยู่กับแม่ติ๋ม วันวันนั้นทุกคนก็ เอ็นดูกับน้องอุ๋งอิ๋งมากๆ ทุกคนเห็นในคลิปของลำเพลิน Official ไหมครับ ทั้งของแม่ปิ นะครับ ของ เอ่อของแม่แม่นมติ๋มและหลายๆช่องนะครับ ของพ่อการชัยและหลายช่อง เอ็นดูเลยดูแลน้องดูแลน้องอย่างดี นะครับ และน้องก็ได้รวมเดินทางมาสู่ที่กทม น้องอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กที่น่าจับตามองมากเลยใช่ไหมครับ ตอนนั้น เพราะอะไรครับ กระแสโซเชียลมันแรงมาก แรงอะไรครับ น้องเป็นที่จับตามองว่าเด็กคนนี้มีดีอะไร ทำไมถึงติดแรงมาอันดับหนึ่งใน YouTube ของช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลำเพลิน Official ตอนนั้นนะครับ มีช่องแม่ติ๋มนะครับ และ พ่อการชัยนะครับ ที่ตามติดชีวิตน้องตลอดนะครับ อาจจะมีช่องอื่นด้วยนะครับ ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากนอนกลางวันนะ แล้วก็มาจับโทรศัพท์เล่นๆ แล้วมาเจอสาวน้อยเพชรแพง เจอใครชื่ออุ๋งอิ๋ง ผมก็ติดตามมานะตั้งแต่วันนั้นที่น้องเข้ามาสู่กทม พอน้องก้าวขึ้นร้องเพลงวันแรก เอฟ ซี ให้การต้อนรับ เยอะมาก ให้กระแสดีมาก ลงคลิปไปใน YouTube นะครับ ผลตอบรับว่าดีสุดๆ และบอสโจนะครับ ก็ได้จัดโชว์พิเศษให้น้องร้องหลังจากบอสโจ มีที่ไหนครับ ไม่ได้เป็นการอวยน้องนะครับ ในตอนนี้คือมันเล่าจากเรื่องเรื่องจริง เด็กที่ไหนที่บอสโจให้ความสำคัญขนาดนี้ ให้ร้องหลังจากหัวหน้าวง เพราะอะไร หนึ่ง บอสโจร้องเพลงเจ็บแบบเท่ๆใช่ไหมครับ เอฟ ซี ต้องการ ดูการแสดงของบอสโจเลย นะครับ และการแสดงตอนนั้นของบอสโจเพลงจบแบบเท่ๆเป็นอะไรที่แบบเรตติ้งดีมากๆ หมอลำหลายคณะนำไปร้อง ศิลปินหลายคนนำไป cover นะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ ร้องเพลงจากต่อจากบอสโจ เป็นยังไงล่ะครับ พลุแตกตุ้มตามเลยครับ ตุ้มตามเลยเกิดอะไรขึ้น เด็กคนนี้มันมีดีอะไร ผมจำได้นะครับว่าน้องมาอยู่วงแค่สิบวัน มีเงินเก็บ ประมาณ แปดหมื่น บาท สิบวันนะ แปดหมื่น บาท มันเกิดอะไรขึ้น บอสโจทำไมถึงเห็นเด็กตรงนี้ บอสโจบอกว่า บอสมี sixth sense และมันเกิดอะไรครับ หลังจากนั้นนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ บอสโจ ประกาศใน Facebook นะครับ ประกาศว่า ผมมีลูกสาวเพิ่มอีกคนแล้วนะ รับอุ๋งอิ๋งเป็นบุตรบุญธรรมอย่างเป็นทางการ ดังบ่ดัง ดีบ่ดี จังใดก็ลูกพ่อแล้ว เบิงแยงอีหลาซ้ำลูกซ้ำเต้า พ่อกับสิดูแลหนูให้ดี อุ๋งอิ๋งนามวงศา อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ประกาศวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม จากวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ผ่านมาแค่ สิบสอง วัน บอสโจรับน้องอุ๋งอิ๋งมาเป็นลูกบุญธรรม ทำไมบอสโจไม่ ไม่ใช้เวลาให้มากกว่านี้ในการรับอุ๋งอิ๋งมาเป็นลูกบุญธรรม ทำไมบอสโจไม่ดูนิสัยใจคอน้องให้ดีก่อน ทุกคนเกิดคำถาม แต่บอสโจพูดชัดเจนครับ ผมมีเซนส์ ผมมีเซนส์เพราะอะไร ปกตินะครับ ลูกวงลูกน้องในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและ เอฟ ซี ทั่วไปนะครับ จะเรียกบอสโจว่าอะไรครับ บอสโจ ใช่ไหมครับ บอสโจ แต่น้องอุ๋งอิ๋งคือคนแรก ทักมาหาบอสโจ ใช้คำพูดว่าพ่อโจ ทักมาหาในเฟซ น้องใช้เวลากว่า สอง เดือนกว่าพ่อโจจะตอบเฟซ ผ่านไปแล้ว สอง เดือน พ่อโจมาเห็นในข้อความสแปม พ่อกว่าพ่อโจตอบกลับน้องกระโดดดีใจโลดเต้น ว่าบอสโจหรือพ่อโจได้ตอบข้อความแล้วและนัดไปออดิชั่น น้องดีใจมาก ทั้งๆที่น้องมีโอกาสไปอยู่ที่คณะอื่นๆ แต่น้องไม่ไป พ่อเอกแม่หน่อย มีความตั้งใจที่จะให้น้องอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องจึงตั้งหน้าตั้งตารออยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อโจ พ่อ พ่อ และพ่อ คำว่าพ่อทำให้บอสโจ มันกินใจและ sixth sense อะไรหลายๆอย่าง แค่ สิบสอง วันรับลูกอุ๋งอิ๋งมาเป็นลูกบุญธรรม แม่นุช ก็เคยให้สัมภาษณ์ใช่ไหมครับว่า อยากจะมีลูกสาว สามคน แต่ตอนนี้มีแค่สองคน พออุ๋งอิ๋งมาอยู่ในชีวิต มันทำให้เกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์เยอะแยะมากมาย มาในชีวิตของพ่อโจแม่นุช ถ้าผมพูดไปเยอะมากๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเล่าเป็นชั่วโมงชั่วโมง ถ้า เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ติดตามช่องผม ผมจะนำเรื่องราวแบบนี้มาให้ทุกคนได้ฟังกัน เรามาเข้าประเด็นนะครับว่าอุ๋งอิ๋งมีดีอะไร ย้อนกลับไปที่คุณครูนภาพรสิครับ คุณครูนภาพรอยู่กับน้องอุ๋งอิ๋งสอนน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ป สอง รักเอ็นดูเด็กคนนี้ อยากจะส่งเสียให้เรียนสูงๆ อยากจะนำมาเป็นลูกบุญธรรม คุณครูก็มีลูกอยู่แล้ว แต่อยากจะเอาอุ๋งอิ๋งมาเป็นลูกบุญธรรม แต่บุญวาสนาไม่ได้นำพาให้ครูน้องอุ๋งอิ๋งเป็นแม่ลูก แต่ถึงอย่างไรเชื้อสายความผูกพันลูกศิษย์ครูมันไม่หายไปไหน คุณครูนภาพรยังคิดถึงรักเป็นห่วงภูมิใจดีใจกับการเจริญเติบโตในอนาคตที่น้องอุ๋งอิ๋งเจอความฝันแล้ว คุณครูภูมิใจตรงนั้น เชื้อผูกพันไม่มีวันหาย มาเจอพ่อโจ พ่อโจรับเป็นบุตรบุญธรรม ดูแลสานต่อความฝันให้น้องเป็นศิลปินและเป็นเจ้าของวงอย่างที่น้องตั้งใจ อุ๋งอิ๋งเธอมีดีอะไร และทุกคนล่ะครับ เอฟ ซี ทุกคนก็ต่างรักเอ็นดูอีหลาน้อย เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นลุงเป็นป้าเป็นน้าเป็นอา รักในตัวน้อง คอมเมนต์สิครับว่ารักน้องเพราะอะไร อุ๋งอิ๋งมีดีเพราะอะไร คอมเมนต์ให้ดูหน่อยสิครับ คอมเมนต์ให้ดูหน่อย ขนาดคนอย่างผมเนี่ย ผมไม่ได้รักบ้าบ้าใครขนาดนั้นเลยนะ ผมยังมาทำคลิปเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งมาหาข้อมูลกดหาข้อมูลสไลด์ดูข้อมูลใหม่ คลิปไหนเคยทำหรือเปล่ามาดูข้อมูลเพื่อที่จะมาให้ เอฟ ซี ได้รู้ได้ฟังกันนะครับคำตอบทุกคนอยู่ในใจแล้วใช่ไหมครับ อุ๋งอิ๋งมีดีอะไร คอมเมนต์มาสิครับ นี่แหละครับคือเรื่องราวว่าทำไมน้องอุ๋งอิ๋งมีดี ครูพูดเหมือนกันทุกๆคนนะครับว่าน้อง ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหม ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมรับฟังช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดต้องขอกราบประทานอภัยจริงๆนะครับนะครับ อยากจะให้ผมเล่าเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ขอบคุณครูบาอาจารย์ ผู้ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งประสิทธิ์ประสาทความรู้มาให้ทุกคนนะครับ ที่ทำให้น้องมีวันนี้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ